หากใครที่ต้องการซื้อขาย ไอ ดี FIFA Online สี่ ต้องที่นี่เลย เพจรับซื้อขาย ไอ ดี FIFA สี่ By OAT บริการรับซื้อและขาย ไอ ดี FIFA Online สี่ มีทั้ง M ล้วน ทีมพร้อมเล่นของใหม่อัปเดตตลอด ปลอดภัยไม่โกงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมยังมีบริการรับดึงนักเตะขายยากและบริการโอน M อีกด้วย ใครที่สนใจสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม โอเคครับผม วันนี้ก็มาอยู่กันในกิจกรรม Exchange Reward อีกแล้วนะครับ สำเนียงฝรั่งเศสแล้ว โอ้โห เข้ากิจนี้ทีไรสำเนียงไปฝรั่งเศสตลอด <laughs> นาก็มาสุ่มกันวันนี้นะครับ อันนี้เป็น ไอ ดี ที่เราได้แข่งมานะ ไอ ดี แข่งนะครับ รายการ Creator Challenge เนาะ ก็เขาให้ cash มา หนึ่งล้าน cash คือ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ มาเสริมทีม ซึ่งให้จะทำอะไรก็ได้ แต่เราเลือกที่จะเปิดกิจเนาะ เพื่อจะได้ตังค์ให้เยอะที่สุด แล้วก็ไปเสริมทีมของเราให้ได้โหดที่สุดนะครับ นะก็เดี๋ยวถ้าเปิดเสร็จเดี๋ยวก็เดี๋ยวอัปเดตทีมอีกทีเนาะว่าเราเสริมตัวอะไรไปบ้างละกันนะครับนะ โอเคเนาะ ก็เดี๋ยวแลกเลยละกันนะครับ หนึ่งพัน เหรียญนะครับผม กดไป โอเค คือจริงๆก็ไปเปิดไอ้พวก Golden Spin หรืออะไรก็ได้นะ แต่ดูเนี้ยน่าจะได้เงินเยอะที่สุดแล้ว แล้วก็แบบมีเงินไปทำทีมมากที่สุดแล้วนะครับ คือต้องให้ทีมโหดที่สุดเพื่อไปแข่งไง ไม่ใช่อะไรหรอกนะครับ ก็เลยต้องอันนี้แหละ น่าจะดีที่สุดละ เดี๋ยวเริ่มต้นสักสองร้อยก่อนละกันนะ น่าจะช่วยได้ น่าจะได้หลายหลายตั๋วอยู่เนาะ สักเจ็ดแปดตั๋วโอเคแล้วสองร้อย ไม่รู้เรทดีขึ้นหรือเปล่าจากวันนั้นนะ ไปครับ เฮ้ยเจ็ดตั๋วก็เท่าเดิม เท่าวันนั้นเลยนะครับ เจ็ดตั๋ว ก็น่าจะเอาเอาใบเก้าเก้าแปดปะไปทีละยี่สิบต่อ <laughs> สูตรเดิมอีกแล้ว ได้เจ็ดตั๋วปุ๊บที่เหลือไม่มาอีกแล้ว เอาแปดตั๋ว สูตรเดิมเลย ได้สองใบแค่นั้นเลยตามที่ล็อก เก้าตั๋ว สิบ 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 มันล็อกจริงนะเว้ย สองไปเพิ่มอีกสองร้อยเหรียญยังไม่มาเลยนะ สิบ เออ ครบละ สิบตั๋วมาละ ห้าร้อยเหรียญพอดี เดี๋ยวฮะ ห้าร้อยเหรียญพอดี สิบตั๋วเป๊ะเลย มาแล้วตัวแรก ใบแรก เก้าแปด สองร้อย สองร้อยเหมือนเดิมแล้วกันเนาะ ร้อยมันได้น้อย ต้องสองร้อย ได้สองใบแหละใบนี้ดูทรง อุ้ย
ว้าว
เฮ้ยครบเลยว่ะเฮีย เฮ้ยคราวนี้สองร้อยครบเลยว่ะ โอเค ล็อกจัด เฮ้ยครบเฉยเลย อาตีสองใบแล้วอะ ครบแปด เฮ้ยใช่เหรอวะทุกทีไม่เคยได้ขนาดนี้ด้วย มาอีกสองร้อยแล้วกันมันมีเหลืออยู่ ไป เก้าเลยเฮ้ยสามใบด้วยเนี่ย อีกตัวหนึ่งจะออกตอนไหนวะ อุ้ย เก้าตัวแล้ว สามใบนะเนี่ย กดเลยร้อยดีกว่าจบๆไป อ้าวโหพอดีเป๊ะเลยเฮียร้อยมาตัวเดียว กูจะหลุด โอเค สามใบครับใบนี้ ไอ ดี ล็อก เก้าแปดสามใบ ไอ ดี หลักตัวเองเปิดแม่งไม่เคยได้สามใบ <laughs> สามใบเฉยยุ่งงงใช่ไหม ไม่คิดว่าแม่งจะมาโอเค นะครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่าเนาะว่าได้อะไรบ้างนะไปดูกันไป โอเคครับผมก็รับการ์ดกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราไปเปิดการ์ดตังค์ว่าได้เท่าไหร่นะครับจะได้มีเสริมทีมกันยับยับเลยวันนี้ ไอ ดี การ์ด ไอ ดี นี่ด้วย ไอ ดี แข่ง <coughs> หมื่นแปดมาละ สองหมื่นห้า สองพัน หมื่นห้า หมื่นสอง เก้าพัน โอ้ มีแสนหนึ่งแล้ว แต่ก็กิมมินแจก็ตัวละเก้าหมื่นอ่ะมันก็เผลอๆได้กิมมินแจตัวเดียวมั้ง อ่ะประมาณนี้ครับ ร้อยสองบวกห้าขอเอาตัว Napoli มา ได้ใครวะ เอเลียดเหลือแปดพันละ ฮาวิเอเลียด ร้อยสองสามถึงห้ากดไปเอายี่สิบสองยูแบบ Napoli มาหน่อย ยี่สิบสองยูจริง Napoli หรือเปล่า ฮาวแบสบวกห้า ลูดิเกอร์ เจเลเมเกอร์มิลานนะประมาณนั้น มาครับใบนี้ยี่สิบสามทีวาย บวกห้าโนมินีฮาแลนด์เลวานมาตอนนี้คือรวยเลยนะเสริมทีมยับยับเลยนะ กดไป ผู้ไฟ บราซิล เอสทีใครวะ อ๋อเฮซุสสองหมื่นเออก็โอเค โอ้เสียใจไปใจไปอาร์ไนแล้วแต่แม่งลืมไปมันทีวาย แต่ไปเฮซุสนะครับสองหมื่น พอได้พอได้ พอขายได้อยู่ ยี่สิบสามทีวายออลครับผมบวกห้า เทโอยามาตัวเดียวที่เหลือกูได้หมดฟานไดมินิเตาเนี่ยมันขายได้เว้ยฟานไดมินิเตาเทโอมันก็ได้แต่ว่ามันถูกมากเลยไง ขอให้ตัวมันเป็นแสนขึ้นหน่อยดิ มาสามสองหนึ่ง ปะ เบนเซม่าแบบตัวแพงๆเลยล้านๆเงี้ย บราซิลอุ้ยคาเซมิโร่ขายออกปะ คาเซมออกปะออกดิ โอ้สองแสน เออยี่ดีกว่าได้ทีโอซัด คาเซมขายออกปะออกอยู่เนาะในตลาดอะ อุ้ยบราซิลมาโอเคเลยแม่งโลโก้ไม่เห็นฝรั่งเศสนี่กูสบายใจมากเลย วินังเกษมขายได้นะสองแสนเนาะ มาครับเก้าสิบห้าก่อนนะอันนี้กดร้อยไปแล้วได้ ก็ผู้ไฟมาตัวดีก็โอเคอยู่นะ อ่ะ มาหน่อย อีเบ็ดอุ้ยโอ้โหไม่ผู้ไฟ คุณดูกันหกพันพอได้ มาเก้าหกก่อนอันนี้จาก Reward Collection นะก็ใครที่ยังไม่ได้แลกก็ไปแลกด้วยแล้วกันนะครับ ปะ กดเลย มีอะไรวะ อุ้ยผู้ไฟยี่สิบเอ็ดยู สเปน ซี เอ็ม ลิติกใครวะ อันเดเลล่าเอ้ยห้าหมื่นโอเค อุ้ยนี่การ์ดจาก Reward Collection นะเนี่ย อุ้ย ผมเฉย <laughs> อุ้ยทีมโหดแน่เลยว่ะดูตรงได้ประมาณนี้กูว่าเอาเรื่องแล้วนะ เก้าเจ็ด ไปนี้ก็โอ้มีสี่ปีเองนะแต่ว่ามันก็ถ้าได้ตัวดีๆมาก็ดีเลย ผู้ไฟแค่นั้นต้องลุ้นผู้ไฟอย่างเดียว ก่อนหน้าได้ดีเสี่ยวตอนนี้ไม่ได้ดีๆป่ะ กดไป แต่ที่เหลือก่อนหน้ามันก็โอเคเลย แอล แอล ผู้ไฟ เซอร์เบีย ซี เอ็ม นั่นชื่ออะไรนะ อ๋อมาโคคูยิตไม่ใช่ได้ ไอตัวนี้แกอีลิกอีกแล้ว แม่ง มาทุกรอบ เวนจริงๆ มันก็โอเคได้ผู้ไฟได้ลุ้นอยู่ มาครับมาที่เก้าแปดแล้วหกถึงแปด ทีละใบแล้วกันมันมีสิทธิ์ได้ แอล เอ็น มากขึ้นนะเพราะปีมาดริดมันเพิ่มมาแล้วไง ผู้ไฟเฮ้ยขอร้อง ไปไฟแรก ห่างหายจากการเปิดกิจมานาน อี บี เอส <laughs> แกรี่เนวิล ออกมาเยอะเหมือนจะฟูลแมนยูแล้วมั้งเนี่ยคาเซมิโร่อันเดเอเรล่าแกรี่เนวิลเนี่ยฟูลแมนยูแล้วนะรวมๆมาหน่อยปาครับ ใบนี้มันดูดีมากเลยนะการ์ดสวยมากแต่ข้างในเอ้ย บี ที บี ผู้ไฟ ฮอลแลนด์ เอส ที ใครวะ บาเทน เวิร์ดโอ้สี่หมื่นหกเองโอ้โห แต่ก็พอได้พอได้พอได้ โอ้ฮอลแลนด์มาได้ลุ้นมากเลย ซี เอฟ มานี่กุลิตแน่นอนอะ ฮอลแลนด์ ซี เอฟ กุลิตแน่นอนเบิร์กแคมป์ก็มีป่าวะ บี ที บี อะ ไม่รู้ว่ะ แล้วก็ได้อยู่สี่หมื่นหกโอเค มาใบที่สามละของเก้าแปด ไป อีเบ็ดว่ะ ว้า ฟ้าก็เหวเวเนอะการ์ดเก้าแปดมันสวยมากเลยนะแต่แบบของดีๆไม่ได้เลยอะ แบบเป็นแสนนี้ไม่มีเลยนะเว้ย ใบสุดท้ายของเราละเก้าเก้าหกถึงแปด ใบสวยมากเลยนะเว้ยแต่กูขอของดีๆหน่อยเถอะเพื่อนขอร้อง นะ ใบสุดท้ายละ สามสองหนึ่ง มาดริดเอามีมาดริดมาเลยก็ได้ก็ดี แอล เอ็น อย่างมาก แอล เอ็น ไปกด อีแคป พุ่งไฟมา เพื่ออะไร อี ดี เอ็ม เนี่ย ประเทศมันไม่น่าจะโหดแน่ก็จริงด้วย เบลอะไรเบลการลิงเกอร์นะครับ ออสเตรียไอประเทศเดียวกับไออะไรนะ อะไรนะซาบิเซอร์ประมาณนั้น อืม โอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปสรุปราคาทั้งหมดว่าเราได้เท่าไหร่นะไปดูกันไป โอเคครับผมก็คิดราคากันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะได้นักเตะเป็นประมาณนี้เลยนะที่เราเอาไปเปิดกิจกันนะครับ บอกเลยว่าได้นักเกษมมานี่คือขายได้ด้วยแล้วก็ได้ตังค์ไปเสริมทีมด้วยนะครับบอกเลยว่าสุดยอดเลย อันเดล่าก็ อ๋อมีคนตามสองตัวที่ขายป่ะ <laughs> ไฮเวิร์ดอะไฮเวิร์ดก็ขายได้เดี๋ยวขายได้อยู่ ที่เหลือก็น่าพอได้แล้วกันเนาะ เนี่ยคือขายได้ก็ต้องมาเสริมตัวนี้พวกคาวาเซเลียอะไรพวกนี้นะบวกห้าให้หมดนะครับเอาไว้แข่ง นะ ก็นักเตะที่เราได้กันมาทั้งหมดนะครับได้มา สี่แสนสี่หมื่นสองพัน ล้านครับผมสี่แสนล้านนะสำหรับนักเตะ นะครับแล้วก็ตังหักลบได้อีกประมาณหนึ่งแสนล้านนะครับ ก็ทั้งทางนักเตะรวมกันได้มาทั้งหมดนะครับ ห้าแสนสี่หมื่นสองพัน ล้านครับผม ห้าแสนล้านนะก็หักภาษีอะไรก็ประมาณห้าแสน ก็โอเคนะเว้ยเอาไว้เสริมทีมได้เสริมทีมได้อยู่ นะครับ นะประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวเรามาอัปเดตทีมอีกทีหลังนะว่าเราแบบขายได้ขายไปแล้วได้ตังค์มาเสริมตัวอะไรเนี่ยเดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีแล้วกันนะครับนะโอเคเนาะ ประมาณนี้แล้วกันนะคลิปนี้ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามก็ฝากกดกันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ บ๊ายบายครับ โอเคนะผมก็หลังจากที่เปิดกิจกรรมไปนะก็ได้ขายนักเตะออกกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็เอาเงินมาเสริมทีมที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับทีม Napoli ยี่สิบสอง UCL ที่ไว้ใช้แข่งรายการ Creator Challenge Season สองนะครับนะ ก็กองหน้านี่โอซิมเพนนี่จากบวกห้าตีเป็นบวกหกแล้วนะคือตีได้สองตัวด้วยนะครับแล้วก็มาป้องกันขึ้นบวกเจ็ดแตกไปแล้วนะครับ นะก็บวกหกนี่คือพลังหนึ่งร้อยยี่สิบอยู่นะก็ถือว่าโอเคเลยนะโอซิมเพนนะครับ แล้วก็กลางลุกซิเลสกี้กับคาวาสเคเลียนี่คือเป็นบวกสามทีแรกก็เป็นบวกห้าเรียบร้อยแล้วนะพลังคือดีมากเลยนะครับ โปลิตาโน่นี่บวกห้าอยู่แล้วโรบอตก้าบวกห้าอยู่แล้วนะครับซัมโบอังกิซ่านี่คือจากบวกสามเป็นบวกห้าเรียบร้อยนะครับ คือขายนักเตะอะไรเรียบร้อยแล้วก็มาซื้อนักเตะบวกห้าเข้าทีมหมดแล้วนะครับแล้วก็กองหลังนี่คือคิมมินแจนี่คือเป็นบวกสามนะตอนนั้นก็เป็นบวกห้านะลามันนี่ก็จากบวกสามเป็นบวกห้าเหมือนกันนะอัปเดตเพิ่มใหม่หมดแล้วนะดีโลเรนโซก็ปีท็อปนะจากบวกสามเป็นบวกห้านะครับ โอลิเวล่านี่คือเราไม่มีบวกห้าเราก็ซื้อบวกห้ามาเรียบร้อยนะครับประตูนี่บวกห้าอยู่แล้วเนาะเมเลสนะครับ สำรองก็ซิเมโอเน่บวกห้าอยู่แล้วโลซาโน่บวกห้าอยู่แล้วนะครับลาสบอเดลลี่นี่คือ ซื้อเพิ่มมานะครับอัพอัปเดตทีมเพิ่มมาเนาะเอลมาร์บวกห้าอยู่แล้วเอ็นดอเบเล่ซื้อมานะครับมาริโอลุยก็ซื้อมานะครับออเซกานี่มีอยู่แล้วเนาะประมาณนี้เนาะก็หลังจากที่เปิดกิจก็เป็นบวกห้าครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเราตั้งซื้อโปลิตาโน่บวกหกไว้ด้วยในตลาดนะก็ ถ้าได้บวกหกมาก็จะดีนะครับแล้วก็โลซาโน่เหมือนกันนะตั้งซื้อบวกหกไว้เรียบร้อยนะไอ้พวกนี้คือ stat มันไม่ค่อยเยอะไงถ้าได้บวกหกก็จะดีขึ้นนะประมาณนั้นนะครับ ก็ฝากทุกคนด้วยแล้วกันนะสำหรับการแข่งขัน Creator Challenge Season สองนะครับนะตอนนี้อยู่ในรอบ semi-final แล้วนะครับนะรอบรองชนะเลิศแล้วก็รอบชิงนะในวันที่ห้านี้ก็ฝากเชียร์ด้วยแล้วกันนะทีม Napoli นะของ poppulu นะฝากเชียร์ด้วยนะทุกคนนะครับผมไว้เจอกันวันที่ห้าครับผมฝากเชียร์ด้วยนะไปละบ๊ายบาย
Upside down.